สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น16อีกแล้วครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ขอบคุณมากทุกแนวทางที่แบ่งปัน และก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอด ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยคลิปนี้แนวทางนี้ก็ เป็นแนวทางใช้กับ 1 พฤศจิกายน เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านเจ้านี้ก็ศิษย์เก่าวน ศิษย์เก่าวน แนวทางบนล่าง แนวทางบน840 841 4041 48 ล่าง 0 4 5 4 0 4 5 4 ก็ขอบคุณมากสำหรับแนวทาง ต่อไป เจ้านี้ก็เป็นแนวทาง10 หน่วยบน3ตัวคู่ขี้ อดีตที่แล้วหลุดนะ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากแนวทาง579 579 3ตัว เป็นแนวทาง10 หน่วยบน ใบนี้ครับ เจ้านี้ก็ เป็นแนวทาง คู่2ตัว41 31 40 30 41 31 40 30 4ชุด เป็นแนวทาง ไปต่อการใบนี้ครับท่าน เจ้านี้ก็ฝากแนวทาง7 0 7 4 5 3 4 4 2 0 7 4 8 2 8 รวม7ชุด ต่อไปครับใบนี้ เดตาชุดบน 36 31 26 46 16 21 41 45 35 25 37 27 47 65 67 66 รวม16คู่ ชุดเต็มบุญเดตา เจ้านี้นับนพดล ฝากแนวทาง4 8 6 จับคู่4 6 6 4 6 8 4 8 8 6 8 4 6 8 4 ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ น้องสาวหล่า อดีตที่แล้วครับใบนี้ อดีตที่แล้วสรุปแล้วผ่าน สรุปแล้วผ่าน ผ่านคู่4 6 2ตัว บน แนวทางใหม่นี้ครับตัวได้ เราไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ก็ ฝากแนวทาง รูป4กับ5คู่4 1 4 5 4 6 4 7 4 8 5 1 5 6 5 7 5 8 6 1 6 7 6 8 1 7 1 8 7 8 วิน1 4 5 6 7 8ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อไปเจ้านี้ เพนเพน แนวทาง4ชุด7 4 0 9 4 0 4 4 0 7 0 9 0 0 4 7 4 9 4 4 4 4 0การ4 2 2 4ต่อไปเจ้านี้เอ้ยก็เป็นแนวทาง ชุด2ตัว0 1 0 0 0 2 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7 0 8 0 9 4 4 4 1 4 2 4 3 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6 6 7 6 8 6 9คู่2ตัว เจ้านี้ครับก็เป็นแนวทาง8 4 0 8 4 0 6 4 0 0 4 0 8 9 0 8 5ล่าง 4 9 4 2 ก็ขอบคุณมาก สำหรับแนวทาง ต่อไปครับเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง บางหัวเสือวิ่ง0กับ4คู่10 40 90 74 70ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็เจนุชนะ904206รูป0 07 08 06 09 01ชอบ0กับ2ชอบ02คู่เดียว ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปเจ้านี้ก็แนวทาง60 61 63 65 68 80 81 83 85รอง69 89 66 88ก็ การ6282ก็ขอบคุณมาก ต่อไปเจ้านี้ครับ เจ้านี้ชายกูลล่าง9808 1868การ58 9808 1868การ58เจ้าชายกูล ก็ ขอบคุณมาก สำหรับทุกข้อมูลที่ แบ่งปัน ทานใจ ต่อไปครับใบนี้ เจ้านี้ก็เป็นแนวทาง668 868แล้วก็68รวม3ชุด เป็นแนวทาง ต่อไปครับเจ้านี้เอ้ยเจ้านี้ก็ เป็นแนวทาง Taitum เจ้า Taitum 0 กับ 5 6 4 8 8 3 0 2 0 5 2 4 5 4 8 0 5 4 5 3 0 แล้วก็1กับ 6 1 6 9 7 9 4 4 1เจ้านี้ก็ปูจาน0486ชุดเดียว804 54 80 04 84ยังไงก็ขอขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ก็ขอบคุณมากสำหรับทุกท่านที่ติดตามเอ็กมินมาประจำ
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับทุกท่าน ก็ สุดๆก็มีหลุดมีถูกนะท่านก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ขอบคุณอย่างมากเจ้าของแนวทางและก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาโดยตลอดด้วยครับนะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย คลิปนี้ก็ สรุปเพียงเท่านี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผมขอบคุณอย่างมากเลย